สวัสดีครับ สวัสดีสุผู้สุคนครับ นี่ก็อยู่ช่องเหมียวบาสพาเพลิน มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง บรรยากาศตากกระเจี๊ยบเนาะครับเนาะหลังจากที่ว่า เบิ่งคลิปเก็บแล้วเบิ่งคลิปแทงกระเจี๊ยบแล้วนี่คลิปนี้คลิปตากกระเจี๊ยบเนาะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศครับ แดดแห้งครับเลยครับแดดแห้ง นี่ครับ การตากแบบนี้ก็สิแห้งไวครับ ตากที่สังกะสีมันก็สิแห้งไวแล้วก็เก็บแต่ตอนมาเก็บก็เก็บง่ายนะครับ นี่ครับ ตากก็บ่ต้องตากหนาเกินไปนะครับ นี่ครับ ตากก็ประมาณนี้นะครับเนาะ พอเพิ่นแห้งแล้วเราก็ เทรวมกัน เทรวมกันสลับกันไปจังซี่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับเนาะนี่ครับ ส่วนนั้นนี่ก็ อันนี้แห้งๆแล้วครับ นี่ อันนี้ก็สิเก็บได้แล้วครับ การตากกระเจี๊ยบเนาะครับเนาะนี่ใส่สังกะสีสิแห้งไวครับ ตากจนว่าเพิ่นแห้งสนิทครับ พอเพิ่นแห้งสนิทแห้งจนว่าเพิ่นกรอบแล้วครับบัดนี้คันตากแห้งสนิทได้ จนเพิ่นกรอบแต่ว่าไปใส่ ถุงไว้เพิ่นก็ บ่ขึ้นราเนาะครับเนาะคันตากบ่แห้งนี่ พอไปใส่ถุงไว้เพิ่นสิขึ้นรานะครับ เราต้องตาก ให้เพิ่นแห้ง นี่ครับเพิ่นก็สิแดงงามครับ ตากให้แห้งจนเพิ่นกรอบพู้นล่ะครับ นี่มาไปใส่ถุงไว้เพิ่นก็บ่ขึ้นราครับคันตาก บ่แห้งพอแต่นึบๆนี่ไปใส่ถุงไว้ก็ขึ้นราครับ นี่ คือด้านนี้เนาะ ด้านนี้เพิ่นก็บ่ทันแห้งนี่ครับนี่เพิ่นสิเป็นนึบๆนี่มาบีบเพิ่นก็เป็นนึบๆนี่ก็ไปใส่ถุงไว้ก็ขึ้นราครับ นี่ ต้องให้เพิ่นแห้งสนิทเลย แห้งจนว่าเพิ่นสิมีเสียงครับ เพิ่นสิมีเสียงของเพิ่นเนาะ แต่เวลาเพิ่นแห้ง เอาไปใส่ถุงก็บ่ขึ้นราครับ นี่ แต่เวลาเพิ่นไปบรรจุถุงขาย แพ็คใส่ถุงก็บ่ขึ้นรา เพราะว่าแห้งแล้วครับ ต้องตากให้แห้งสนิทเนาะครับ นี่ครับ พาเบิ่งบรรยากาศตากกระเจี๊ยบนะครับเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับเด้อ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้แน่ครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ